ก็ต้องมีทั้งนักร้อง <coughs> มีทั้งหางเครื่อง หางเครื่องแต่งตัวดีๆเราก็ไม่อยากดู มันก็ต้องแต่งตัวให้มันประหยัดเสื้อผ้าหน่อยนะครับโชว์เนื้อเพลง นะครับ ในระหว่างงานพ่อนาค โกนหัวแล้ว ใส่ชุดคลุมสีขาวก็ต้องเดิน เยี่ยมตามโต๊ะ เป้าหมายที่หนึ่งเก็บซอง เป้าหมายที่สองก็ทักทาย ทีนี้เพื่อนๆเจ้าบ่าวก็ส่วนใหญ่มันก็ต้องผู้ชาย เอาละครับก็ต้องส่งท้ายสิครับ เหล้ามั่งเบียร์มั่ง ส่งโต๊ะละกึบโต๊ะละกึบกว่าจะครบ ทางเดินของพ่อนาคก็ค่อนข้างจะคดเคี้ยวหน่อยเมาแอแล้ว ไหนครับบุญ ผิดศีลถ้าโชคร้ายเกิดเมาเขาตีกันพ่อนาคเข้าไปบนหัวก็ไม่มีผมรองรับอาจจะหัวแตกก็ได้นี่คืองานบวชที่เราเห็นกันเราพบกันพ่อนาคเราก็เริ่มเมาได้ที่เหมือนกันเมื่อเดินไปทั่วทุกโต๊ะไหนจะสายตาก็ยังชำเลืองดูหางเครื่องที่เขาเต้นอยู่บนเวทีแหมจ้างมาแล้วไม่ดูก็เสียตังค์สิกิเลสมันก็เกิดอีกนี่แหละครับคนที่จะบวช ไหนครับบุญสักหยดนึงเกิดหรือยัง